อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ Finny Germany ด้วยนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ Finny Germany ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่น้องฟีนก็จะมาทำมัสมั่นไก่นะคะ ตอนแรกเราก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืมสับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องใช้พริกแกงของไทยนะคะ พริกแกงมัสมั่นนะคะ มาจากไทยเนาะค่ะ เราใส่ไปในหม้อแล้วนี่แม่น้องฟีนผัดมาสักพักแล้วก็เราก็หั่นไก่แล้วล้างให้สะอาดเป็น มัสมั่นมาจากไก่มาจากไทยเลยนะของแม่น้องพีนเขียนเป็นภาษาไทยเลยเนาะ แล้วก็ ตอนเรามาเริ่มทำไปเลยเนาะแล้วก็บอกเครื่องปรุงไปรวบรวม พร้อมกันเลยเนาะค่ะ แม่น้องเฟนก็หั่นไก่เรียบร้อยแล้วแม่น้องฟีน ผัดไปสักพักแล้วเนาะแต่ว่า แม่น้องฟินก็เลยอยากถ่ายคลิปเนาะก็เลยเอามาลงคือใส่พริกแกงลงไปแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยเนาะแล้วก็หั่นไก่ตามสไตล์เราชอบแต่แม่น้องฟินทำไปให้ฝรั่งเพื่อนฝรั่งทานก็จะทำหั่นเป็นลูกเต๋าหน่อยๆนะคะแล้วก็เปิดไฟนะคะ แล้วเราก็ผัดพริกแกงค่ะ ผัดไก่ให้สุกเลยนะคะกับพริกแกง แล้วแม่น้องฟีนก็จะเตรียมกะทิไว้ค่ะ ชาวเกาะมาจากไทยนะคะกะทิชาวเกาะมาจากไทยค่ะ เดี๋ยวรอให้ พริกแกงให้พริกสุก ห้องครัวก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะว่า ของมันเยอะละค่ะพอเวลาเราทำมานั่น เราผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ รอให้ไฟมาก่อนค่ะ ระหว่างผัดไก่ก็จะมาบอกค่ะแม่น้องฟีนจะไม่ใส่มันฝรั่งไปพร้อมแม่น้องฟีนจะต้มมันฝรั่งต่างหากวันนี้คือต้มหัวใจเพลินไปคือทำแบบ ทำเองสไตล์ไม่ได้ทำขายนะคะทำไปให้เพื่อนทานต้มมันฝรั่งเละเกินไปเพราะว่าใจลอยนะคะคิดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็เลยมันฝรั่งจะออกมาอย่างเงี้ยมันจะเละๆหน่อยเนาะค่ะแม่น้องฟีนจะต้มแยกไว้พอตอนนั้น แม่น้องฟีนคั่วพวกพริกแกงอะไรเสร็จนะคะแม่น้องฟีนก็จะเอาไปเทใส่ แล้วมันฝรั่งจะพอดีพอดีนะคะแต่วันนี้เผลอไปหน่อยมันฝรั่งมันก็เลยเละ เราก็ผัดไก่ ผัดไก่แล้วเราก็ใส่ น้ำตาลปึกนะคะน้ำตาลโตนดของเราไปด้วยนะคะสักก้อนหนึ่งเนาะให้หวานพอดีตะล่อมตะแล่มนะคะใส่ไปก้อนหนึ่งนะคะ น้ำตาลปึกจากไทยค่ะใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันผัดไปนิดนึงนะคะ แล้วแม่น้องฟีนก็จะใช้น้ำมะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยดูนะคะ ให้ไก่มันสุกไปนิดหน่อยนะคะ อย่าสุกมากก็ได้นะคะ แม่น้องฟีนก็จะใช้น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เอาแต่น้ำนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกเราแช่น้ำไว้ให้มันออกน้ำมาค่ะ แล้วเราก็คั่วไปด้วยให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก็ละลาย แม่น้องฟีนจะทำแล้วก็ปรุงไปด้วยเลยเร็วแบบเร็วเลยนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ ห้องครัวก็จะวุ่นนะคะ พอน้ำเดือด แล้วก็ใส่พวก หัวหอม แล้วก็ต้นหอมไปด้วยนะคะ หัวหอมมาหัวหอมแดงแล้วก็ต้นหอมนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เพราะไก่เราจะสุกไวนะคะ เห็นไหมคะ แม่น้องฟีนทำหม้อใหญ่นะคะเนี่ย แล้วเราก็จะใช้ใบมะกรูดลงไปก่อนค่ะ กะทิเราจะใส่ทีหลังนะคะ เราจะไม่ให้แตกมันมากค่ะ ใส่ใบมะกรูด อันนี้เป็นของเวียดนามนะคะ เราหาของไทยไม่เจอแต่มันก็เป็นใบมะกรูดมาจากเวียดนามนะคะ แม่น้องฟีนจะ เอาไปล้างนิดหน่อยนะคะ แม่น้องฟีนก็จะเด็ดเลยนะคะ เด็ด ใส่ เอาอันนี้มันออกหน่อย เอาก้านมันออกหน่อยเนาะค่ะ ใส่ให้มันหอมเนาะค่ะ ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ โอ้ยกลิ่นหอมของใบมะกรูดนะคะกำลังมาเลยค่ะ ไก่ก็เริ่มสุกน้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แม่น้องฟีนก็จะใส่ผงรสไก่ค่ะ อันนี้ตราโลโบนะคะ ผงรสไก่ตราโลโบไปหน่อยนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายค่ะ ตาลปึกก็เริ่มละลาย เราจะใส่ใบ นางรักก็ได้นะคะ แต่แม่น้องฟีนไม่ใส่กลัวฝรั่งไม่ทานนะคะ ใบนางรักเราใส่ได้เหมือนกัน ถ้าแม่น้องฟีนทานเองจะใส่ใบนางรักอร่อย อ้าว ไก่จะเริ่มสุกแล้วนะคะ ไก่จะเข้าที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ เราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ กะทิตราชาวเกาะนะคะ อร่อยดีค่ะ พูดผิดค่ะ อร่อยดีนะคะ ของไทยค่ะ ส่งขายต่างประเทศค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่อีกนิดนึง เราจะทำแบบข้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้กะทิมันแตกมันสักหน่อย อันนั้นเราก็จะใส่อีก ทีนึงนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติหน่อยค่ะ ว่ารสชาติมันได้ เราก็จะใส่ น้ำปลาวันนี้เราใช้น้ำปลาตราอะไร ตราหอย มาจากไทยนี่แหละ น้ำปลาตราทิพรสหมด เราใช้น้ำปลาตราหอย เราก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ ปรุงปริมาณตามใจชอบนะคะ แม่น้องฟีนจะ ใส่ไปประมาณ 3 ช้อนพอค่ะ เพราะหม้อใหญ่ กลัวมันเค็มค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดให้มันสุกก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนนะคะ แล้วแม่น้องฟีนก็จะใช้ผงอันนี้ลงไปด้วยค่ะ เป็น ปดกาดอะไรเงี้ยของเมืองไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่น้องฟีนจำชื่อไม่ได้เนี่ย ใส่เหยาะไปหน่อยนึงนะคะ นี่เป็นสำเร็จรูปเป็นผงนะคะ เราจะใช้เป็นไม้ก็ได้นะคะ แม่น้องฟีนจะใส่ไปนิดนึงค่ะ ให้มันเพิ่มความหอมนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ อ้าว อะไรก็เริ่มละลายน้ำปลาก็ อะไรก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ชิมอีกนิดนะคะ เรามีช้อนชิมค่ะ กลมกล่อมค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อย แม่น้องฟินอยากใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง เพื่ออันนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยนึงเนาะค่ะ ของก็เก็บเต็มเลยค่ะ ห้องครัวก็ <laughs> ยิ่งยงชงเฉงเลยค่ะ แม่น้องฟีนจะใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลนี้ไป2ช้อนนะคะ2ช้อนเล็กๆอีกนะคะ เพิ่มความหวานไปนิดหน่อย ต้องเค็มต้องหวานต้องมันนะคะ กะทิเค็มหวานมันนะคะ เอาเราให้น้ำตาลละลายนิดนึงเนาะค่ะ ชิมอีกแล้วค่ะ เปรี้ยวหวานมัน คือไม่หวานมากก็คือ รสชาติจะเข้ากันกลมกล่อมนะคะ นะคะ เนื้อไก่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใหญ่ๆหน่อยค่ะ พอได้รสชาติแล้วเนาะ เราก็เทกะทิที่เหลือไปเลยค่ะ พอได้รสชาติตามต้องการแล้วเนาะ เราก็เทกะทิที่เหลือ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วความร้อนมันก็จะระอุมาพอดีนะคะ เราจะเทความร้อนมันก็จะพอดีค่ะ เราก็ได้มัสมั่นไก่เรียบร้อยที่เราจะเตรียมเอาไปให้เพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาสั่งไว้นะคะ ก็หม้อก็ เริ่มเลยค่ะ เราก็จะเริ่มปิดฝาแล้วก็เอาไปส่งนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็จะไปพร้อมกับข้าวสวยที่เราทำไว้นะคะ แล้วเราก็เตรียมข้าวสวยที่จะตักไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ข้าวสวยค่ะ เราหุงไว้หม้อหนึ่งนะคะ ข้าวสวยที่เราจะเตรียมไปให้เพื่อนบ้านด้วยเนาะค่ะ และแล้วเราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วที่จะไปส่งเพื่อนบ้านนะคะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนนะคะ แม่น้องฟีนก็จะพยายามทำคลิปต่อไป เพื่อจะปรับปรุงคลิปต่อไปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ